โต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
ก็ไม่เคยรับผ้าป่านะ คือ มี คนมาขอทอดผ้าป่าก็ไม่เคยได้ได้รับอย่างเป็นทางการเลย นะก็คณะนี้ก็เป็นคณะแรก ทีนี้ คณะที่ทอดผ้าป่าในวันนี้เนี่ย ก็มีเรื่องสำคัญอยู่ ที่จะเล่าให้เราฟังได้อยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าหลังจากที่โยมโยมเล็กได้ปรารภว่าอยากทำบุญทอดผ้าป่า นะอาตมาก็กำหนดเลิกยามวันแล้ว ก็ ไม่ได้นัดกัน ไปไปมาๆก็เป็นวันนี้ แล้วก็มาทราบว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของเสี่ยเนานะ ซึ่งก็เป็นการทำบุญวันเกิดพอดี นะ ทีนี้ นะที่เล่าอย่างนี้ให้ฟังก็เพราะว่า จะได้ปรารภบอกโยมว่า คนเป็นอาจารย์เนี่ย ความหวังความปรารถนาของคนเป็นอาจารย์เนี่ยคือความเจริญของศิษย์ นะเพราะฉะนั้น ในบุญกุศลที่โยมได้ตั้งใจมาทำเนี่ย อาตมามองไปเนี่ยก็เห็นว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มาวันนี้ มาจากความตั้งใจของโยมจริงๆมาจากความบริสุทธิ์ นะที่จะต้องทำงานมา หาปัจจัยมาที่ตั้งใจที่จะทำบุญ นะก็เลยปรารภให้โยมได้อนุโมทนาไว้ว่าจะนำปัจจัยเนี่ย แบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง นำไปสร้าง วิหารจุฬามณีเจดีย์ นะซึ่งวิหารเนี่ยหนึ่งวัดสร้างได้หนึ่งหลัง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจาก เราไปแล้วเนี่ย ทำได้แค่แค่ซ่อมแต่ร้อยปีกี่ร้อยปี ก็คณะเรามาสร้างไว้แล้ว นะ ตราบใดที่ชนทั้งหลาย ได้มานมัสการได้มากราบไหว้อานิสงส์นั้นก็จะอยู่ถึงเรา ส่วนที่สองนะจะนำไป หล่อพระพุทธรูป ในวันที่เก้า นะเพราะการสร้างพระเนี่ย นะตราบใดที่คนได้มานมัสการได้มากราบไหว้และมีความรู้สึกปิติใจก็ดีใดๆก็ดี เราก็ได้อานิสงส์นั้นด้วย ประการที่สาม นำไปสร้างอาคารรับรองพระอินทร์รักษาที่ขณะกำลังทำอยู่นี้เดี๋ยวโยมไปดูก็จะได้เห็นได้อนุโมทนาก่อนกลับก็จะเชิญไปถ่ายรูปกัน นะซึ่งจะได้เป็นที่ที่คนได้มาทำบุญนะเมื่อใดก็ตามที่มีคนใช้สิ่งนั้นก็เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ ประการสุดท้ายก็คือนำไปสร้างห้องน้ำ ทั้งห้องน้ำ พระสงฆ์คนชรา คนพิการผู้หญิงผู้ชายทั้งหมด นะห้องน้ำนี้เป็นที่สัญจรของชนทั้งหลาย ห้องสุขานี้เป็นความสุขนะเป็นที่แห่งชนทั้งหลายได้มาใช้กัน อานิสงส์แห่งการทำห้องน้ำนั้น ใครทำธุรกิจค้าขายติดต่อเจรจาใดๆเนี่ย เราจะประสบความสำเร็จในการค้าขายเนี่ยมันต้อง ขายให้คนทุกชนชั้นวรรณะนะ จะขายคนดีอย่างเดียวก็ไม่รวยนะ <laughs> จะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องน้ำจึงเป็นที่สโมสรเป็นที่รวมของคนทุกชนชั้นวรรณะ ก็ขอให้อานิสงส์นี้นะช่วยให้เราเจริญรุ่งเรือง นะให้ค้าขายประสบความสำเร็จ ทีนี้อย่างที่ปรารภ ไปตอนแรกว่าเอ๊ะและเกี่ยวอะไรกับวันเกิดโยม นี่อาตมามองไปนี่ก็รู้สึกเมื่อกี้นั่งคิดตามนึกตามว่า มันมีความปิติใจประทับใจ นึกถึงบทโบราณที่ท่านกล่าวไว้ว่า หากแม้น ไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ นะไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ หากมีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมานะคนเอ้าโยมดูนะคนทำผ้าป่าได้เนี่ยนะ สะท้อนให้เห็นอยู่สองอย่าง หนึ่งโภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ของโภคทรัพย์ของโยม สองบริวารสมบัติ คนบางคนเนี่ยมีเงินเนี่ยอาตมาเห็นมากมาย แต่ไม่สามารถที่จะมีบริวารมาทำด้วยได้ อันนี้เฉพาะที่มานะ และที่ไม่มาเนี่ย นี่มันสะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยอาตมานั่งคิดเป็นโยมนะอ๋อโบราณที่เขาว่าไม่ใช่ญาติไม่ใช่เฟื้อมีความไม่ใช่ญาติไม่ใช่เนื้อมีความเอื้อเฟื้อเหมือนเนื้ออาตมานะไม่ใช่ญาติเสียเนาเลยไม่ใช่อะไรเลยแต่มีความเอื้อเฟื้อทำบุญกันเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นญาติกัน นะญาติในทางธรรม หากไม่มีหากเป็นญาติเป็นเชื้อกันไม่มีความเอื้อเฟื้อ นะเหมือนเนื้อในป่า เป็นก็เท่านั้นต่างคนต่างไปนะเพราะฉะนั้นวันเนี้ย เปรียบเสมือนว่าเราทำบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ให้ให้โยมเสี่ยเนาแล้วก็ ที่เราได้มาทำบุญวันนี้ก็ปรารภ เช่นนี้นะก็ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ให้เสี่ยโบ๊ทได้ประกาศนะยอดผ้าป่า นะแต่ก็บอกโยมไว้สักนิดว่า ตอนที่เรากำลังจะถวายเนี่ยให้อธิษฐานอย่างนี้ อธิษฐานว่า ขออานิสงส์เนี่ยนะ จงถึงแด่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ดูแลรักษาเรา ที่คอยช่วยเหลือเรา นะบางครั้งเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางท่านเนี่ย แอบช่วยเราอยู่นะ แต่เราก็ไม่รู้บางทีเรามาทำบุญนี้เขาก็อยากมาทำบุญด้วยนะเราก็ขอให้เขามีฤทธิ์มากๆมีกำลังมากๆเพื่อเขาจะได้ดูแลรักษาเรา แล้วคอยช่วยเหลือเราในทุกเมื่อ นะก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะเราจะให้เสี่ยโบ๊ทได้คุยบ้างนะแล้วก็ว่าเอ้ยนี่มาทอดผ้าป่ายังไงนะแล้วก็ นิดสักนิดหน่อยแล้วก็ อ่าประกาศยอดให้ชนทั้งหลายที่มารวมกันเนี่ยได้อนุโมทนานะแล้วก็จะได้ถวายผ้าป่ากัน มีไมค์ไหม อ่าเดี่ยวเลยยืนเดี่ยว นี่นี่
ครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการวันนี้เรามา ทำบุญร่วมกันนะครับเนื่องในวันเกิดของคุณพ่อของผมนะครับก็เป็นโอกาสที่ดี เป็นสิ่งที่หลวงพี่ได้บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้ เกิดจากความคาดหมายเป็นความบังเอิญ บังเอิญที่พวกเราได้มาร่วมบุญกัน นะครับ คุณพ่อเกิดวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะครับอายุครบเท่าไหร่นะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับเจ็ดสิบห้าปี แล้วก็ เงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมาจากพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งหมดนะครับทุกคนก็ร่วมใจกันนะครับ บุคคลในวงการมวยหัวหน้าคณะนักมวยรวมไปถึงแฟนๆมวยนะครับแล้วก็คนในครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับได้รวมเงินมาเพื่อทำบุญร่วมกันในครั้งนี้นะครับเมื่อวานคุณพ่องดรับกระเช้างดรับของขวัญนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมบุญกันจริงๆนะครับเพื่อให้ สิ่งที่เราตั้งใจในการร่วมบุญในครั้งนี้ประสบความสำเร็จดังใจปรารถนา เดี๋ยวจะขออนุญาตประกาศยอดนะครับ ประกาศยอดที่ พระป่าในครั้งนี้นะครับกับหลวงพี่แทนพระมหาแทนของเรานะครับ ยอด พระป่า ได้แก่ ยอดผ้าป่าครับ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาท อนุโมทนาสาธุครับ สาธุ ขอบพระคุณทุกท่านครับ
อ่าเดี๋ยวนะ เจ้าหน้าที่เอาผ้าไตรนี้มาให้โยมเสี่ยเนาแล้วก็โยมเล็กได้ตั้งใจอธิษฐานกล่าวคำถวายด้วยกัน แล้วก็ไตรนู้นให้เสี่ยโบ๊ทคนละไตร และเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ได้นำกล่าวคำถวาย
หกหกเจ็ดหกหกเจ็ดหกหกหก
ดูดีนะโยมเล็กเดี๋ยวเรียกเครื่อง เดี๋ยวเลขเครื่องนะ
พันสุดท้ายแม่ไปเลยมันเป็นเจ็ด เมื่อกี้มีพันเมื่อกี้ก็เป็นโกหมดเลย มันมาแน่
ปิดตาเนี่ยป้องกันอันตรายนะ หันหน้าไปถ่ายรูปหน่อย
บอกให้ทุกคนยิ้มด้วยดิบอกให้ทุกคนยิ้มด้วย โอ้โหถ่ายไกลเวอร์
ขอให้ทุกอย่างสำเร็จ
เอาไงดีเอาไงดี ติด
อันนี้ปิดตานะเดี๋ยวให้พวกเรา ทุกคน นะที่มาร่วมบุญวันนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มี อันนี้หมดตั้งแต่ตอนบูชาแล้วแต่ว่าอันนี้ให้ไปเบิกที่จะบรรจุบุมา พระปิดตาผู้บังคับนะจำไว้ สองปีที่แล้วเราพร้อมกับองค์นี้แหละ ก็เลย